โอ้ยนางเอกให้ทุกคน
บ่บ่ล้อสิเริ่มใหม่นะ
โอ้ยทุกคน
สาม
อันนี้กำลังมาทางมะฮุ่ง เป็นดกปะ
เล่
ไอริเฮ็ด
อยู่เมืองเลยเด้เออค่ะจ้ะนะนี่
คนที่เขาตีมือเนี่ย
ยังมายังมาเห็นหน้าพร้อมเห็นหน้าพร้อม
สบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับฟ้านะตอนนี้เฮามาฮอดบ้านต้นเพิงแล้วนะทุกคนบ่อนที่อ่า บ่อนที่เฮาสิมาถ่ายคลิปสั้นเนาะทุกคน ตอนนี้กายอยู่นำกันกับเขาเอ้ยลี่กับทีมงานนะทุกคน ตอนนี้ฟ้านั่งอยู่ห่ม นั่งเบิ่งกับเจ้ากำลัง เพราะว่าตอนนี้นะเขาเอ้ยลี่กำลัง อ่า กำลังถ่ายกำลังถ่ายกำลังเฮาฉากอยู่นะทุกคนเดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งไปนำกันนะ เดี๋ยวฟ้าจะถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะทุกคนเป็นบรรยากาศอยู่เป็นหมู่บ้านบ้านตุเพิงเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตจ้า
เสื้อจิ้งกับเสื้อส่งกันละส่งก็ได้
อันนี้จะเป็นนี่
เอาสงอันนี้ก่อนก็ได้เละมันจะง่าย
สบายแน่สบายดีสบายดีกล้อีง
สบายด สบายดีจ้ามื้อนี้รับบทจ้าแต่ว่าดาบ่สุดปานใดนะคะ
เป็นฮับบทเพียมานี่นะ ฮับบทเพียมานี่นะ
เสื้อใหม่นะ
รับบทเป็น
จะเอาขึ้นไปแล้ว
อืม รับบทด่า
เออ
ดา
ได้
ดา
ได้คือบุคคลว่าได้
ทุกคน
ด่ากับบ่ของเพราะว่ามันบ่มีคนมาเฮ็ดให้ศูนย์เด้
อ๋อ
มันต้องบิวอารมณ์แหละแบบว่า
เออทุกคนถ้าติดตามความชมเบื้องนำกันว่า เอ้ยลิสีดาได้คือตอนได้ <laughs> คือตอนไลฟ์สดบ่ <laughs> เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามเบิ่งไปพร้อมๆกันนะทุกคน เออ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปชมเบิ่งนางเอกเนาะทุกคน ก็ผอมอยู่นี่นาเลย <laughs> โอเคจ้ะทุกคน เดี๋ยวฟ้าจะพาไปชมบรรยากาศเนาะ
ตามน้ำแบบนี้นั่นจะขึ้นมา แค่นี้แหละขันว่า
เลยนางเอกค่ะ
ดื้อๆไปเนี่ยกูเมื่อยแล้ว
ซ้อมบทอยู่จ้า
โอ้อยู่หน้าสตูดิโอ
เสื้อเขาก็มีตัวหนึ่งอยู่นะไซเอส
คักคักแล้วแบบนี้แหละเออ
นางเอกของเรา สีหายได้อยู่บ่
จักเลย
มาแล้วยังไงตอนแรงก็ยังไงถ้ามันหุ่มก่อนไปทายก่อน
ตอนแรกเนี่ยแมวเฮอีจ้ะ <laughs> ตอนแรกแล้ว
เห็น
ไป
แมวเฮ
แล้ว
เอาซ้อมก่อน
เออ
แมวเห็นแล้วมันมาแล้ว
ไอลิ
แม่มาละ นี่ทุกคน อันนี้บรรยากาศเฮิร์นที่เราอ่ามาถ่าย YouTube นี
แบบให้กระบอกยังเฮ็ดก่วาดกวาดถ้าได้เหินนี่แหละพอดีหนึ่งหมุนย่างมาฮอดนะ
ที่เรามาถ่ายคลิป ไอลิ <laughs> จับละ
นี่เด้อแล้วก็หนึ่งหมุนเลี้ยวมาแล้วก็แม่นเดียวอยู่นี่ เด้อ อาจจะลงมากวาดอยู่นี่เลย เอาลงมาซ้อมก่อน
ต้องมาซ้อมก่อน ซ้อมบทก่อนให้พักวาด
ใส่เสื้อนะโซ่ดู
เอาขาเฮ้ยน้อยๆเด้อขาเฮ้ยน้อยๆเด้อ
เจอเด็กโง่
เอ้ย นี่ได้แต่กันละน้อย
ขาน้อยๆขาอย่าเอา
เอาเห็ดกวาดหืดอยู่ปุ๊บกวาดกวาดอยู่ลุ่ม
นี่อันนี้เบื้อง
บดหน้า
นี่ก็ได้
หลังเด้อ
ที่แล้วก็
เจ้าเอา
อืม
วางได้เลยวางนะ
เป็นอะไรเป็นอะไรให้เห็น
แล้วก็ดิกวาดเลย อย่าขายเด้อ
เริ่มตามนะ จบมาแล้วก็แล้วเขาเฮ็ดอย่างเงี้ยอี
อืม
เสียเงินหลาย เรามาแล้วก็มวยที่รถมากับมวย
เออ
อันนี้กำลังซ้อมอยู่นะทุกคนกำลังซ้อมกำลังซ้อมบท
เอ อย่างขึ้นเลยก็
เจ้าก็เลี้ยวเบิ้ง
ช็อตช็อตที่เจ้าเลี้ยวนำ
อันนี้อันนี้เป็นผู้กำกับเด้อนี่
เดี๋ยวนี้ได้ขันเว้านำเลยดื้อดื้อ
<laughs>
แบบนี้นะ แล้วก็ย่างขึ้นไปแล้วก็ เฮ็ดแบบนี้โฮแล้วก็กวาดอันนี้ต่อแล้วก็เฮิงเติบแล้วก็มีมีหมู่นางเอกแล้วเนาะ รถจึกแล้วจอดเอาเอานางเอกเข้าไป โอเคเนาะ
มันจะบอกไปได้หลายจะบอกหลายกว่า
เออเอา
แล้วก็ถามว่ามารีจะฆ่า
อยู่ลุ่มพี่กวาดอยู่ลุ่มนี่โลดเออเจ้ากำลังเฮ็ดเวทอยู่แหละเฮ็ดเฮ็ดคือบ่เฮ็ดเป็นตะบิดเลยแล้วย่างมา เฮ็ดก่อนนะ
หามุมขาหน่อยอะ
เอา
เอามุมดี
แล้วยำลงมาดู เอาไปบ่ดูไป ยกขึ้นดิ เออประมาณนี้เด้อจึงว้าวเด้อ เออ
เอาละบ่ฮอดแล้วบอก
ได้ทีเด้อได้แต่การประกาศกันแล้วอันนี้ก็เพิ่นไปเพิ่นจะเบิ่ง เห็นจบมาแต่หาเวทเฮ็ดกันยากอีก นางโมดมาไม่มือ
เบื้องหลังค่ะทุกคน อันนี้กำลังสิเข้าฉาก
กลับเลยแล้วมัน
โอ้ย ทุกคนเอ้ยไม่เฮานี่
โอ้โห บ่ตุ้ง
รีโตนไม่เด้ผู้ใดสิสนับสนุนก็สนับสนุนได้เด้อทุกคน
บ่ตุ้งมือตัวน นอนเอาอัน มือใกล้นะพระอยู่
<laughs> มีไม่อันเดียว
ว่าวันนี้นะ
อืม
เคยความจะเจอจะเอาเด้อ
เอาเด้อ
ไว้ฟาดเขารถเป๊ะถึงนะ
เออจะว้าวไปว่ะ เออได้มาเดินจ้ะ เงินบ่จุ้มค่ารถ
ตอนนี้ฟ้ากำลังสิเฮ็ดแนวกินให้ทีมงานเนาะทุกคนฟ้าอ่า กำลังต้มหน่อไม้แล้วก็สิเฮ็ดตำมะฮุ่งกินเที่ยงเนาะทุกคน เดี๋ยวฟ้าสิพาไปเบิ่ง ขึ้นมาเฮิน สาน อันนี้หม้อหม้อต้มหน่อไม้เฮาเนาะ อืม อ่าฟ้ากำลังต้มหน่อไม้สิเอ็ดตำมะฮุ่งกินแหละก็เลยสิต้มหน่อไม้กินกับเนาะทุกคน ตอนนี้ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ฟ้ากะ ข้าวเช้าก็ยังบ่ทันได้กินแต่ว่ากินกาแฟไป อ่า ซื้อกาแฟกินแล้วก็เลย ตอนนี้ก็อุ้ยน่าจะประมาณ บ่ายสามโมงแล้วนะทุกคน ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะทุกคน เพราะว่า อัน ลุ้นนำกระเจ้าเบิ่งเบิ่งเบื้องหลังเนาะทุกคน ก็เลยแบบยังบ่ทันได้พากันกินข้าวเลย นี่ ฮ้อนบรรยากาศฮ้อน นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นข่า ข่าอุ้ยดำแห้งเลยทุกคนนี่เนาะ เอาไว้ย่างแบบว่า อ่า พวก มะเพชรหรือว่าของทุกอย่างที่แบบเราอยากให้มันแห้ง อืม อันนี้หน่อไม้ถงที่ฟ้าต้มด้วยทุกคน นี่ หน่อไม้ถง อ่าหน่อไม้อันนี้นะจะเฮ็ดถงไว้ช่วงอ่ายามฝนที่แบบหน่อไม้ออกหลายแล้วเราสิเฮ็ดเฮ็ดถงไว้ เพราะว่าอ่าเฮ็ดเอาไว้กินยามแล้งเนาะทุกคน ยามแล้งแล้วหน่อไม้มันสิบ่เกิดเด้เพราะฉะนั้นเราก็เลยเฮ็ดหน่อไม้ถงไว้ ยามแล้งเวลาจะกินแกงกินต้มอิหยังเราก็สามารถเอาหน่อไม้ถงนี้ลงมาต้มแล้วเฮ็ดแกงได้เลย นี่ค่ะ อุ้ย ภาพสวยเนาะทุกคน ทุกคนว่าบ่ เดี๋ยวฟ้าสิพาลงไปหาเขาเอลิ ลงขั้นได
ได้แล้วแล้วก็ยอดวิวห้าบ่แม่นว่าสิเอาเพราะ
คุยกันพีละสองสาว
เพราะหมื่นนะ เขาเอาเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นเอาเป็นแสนแล้วบัดนี้
เว้ากันเรื่องคลิป
ว่าว่าเรื่อง YouTube
กันเรื่อง YouTube
ก็เรื่อง YouTube เป้าหมายเดือนละ เดือนละสองพันเหรียญนะ
สองพันเหรียญ
อืมเป้าหมายเดือนละแสนบาทนะแบบเป้าหมายบ่ได้อยู่ที่ร้อยสองร้อย แต่ว่าเราเดินทางมาตอนนี้
สาวสันไส้นี่ได้อยู่แล้วทุกคน
<laughs> ยังบ่ได้เลย ยังบ่ฮอด ยังบ่ฮอดจุดนั้น
อืม
อันนี้กำลังมาทางมะฮุ่ง เป็นดกปะ ใหญ่โพดปะ นี่นี่เอาหน่อยฟังนี่
อันนี้ นี่นะ หลายคนกินเลย
เออแล้วแต่สะเออทางรถ สาวสันไส้นะกระทางมะฮุงสิไปตาม
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วโดยบางใหญ่เลย
อ่ากินหลายคนมะ
ขึ้นมา ขึ้นไปเลาะทาเขาเนาะไป
ไป มาทางนี้ก็ได้ปะ
ได้ กัน
เดี๋ยวถ่าย อันนี้เป็นเหินของ ของน้าบ่าวเขารอปะนะ
ส่วนนี้หลายปีแล้ว
เออตั้งแต่ยังน้อยๆ
อืม
ตั้งแต่สมัยเฮาเห็นก็เห็นแล้วเหินหลัง อันนี้น้องสันไส้กำลังเลาะมะฮุ่งทุกคน
สบายดีทุกคน <laughs> เอาไว้เด้อ มันเลาะมันหงเลยนะแบบ
เลาะมะฮุ่งต่ำคือทีมงาน ตอนนี้ทีมงานผู้ชายกำลังไปถ่าย ไปถ่ายอีกฉากหนึ่งที่อยู่ เนาะ หมู่บ้านเนาะทุกคนเฮาก็เลย
เฮาก็สิตำมะฮุงทาเนาะ
อืม เฮาก็เลยเฮ็ดแนวกินท่า
สิเลอไหลนะเลย ไปกดติดตามให้แล้วนะครับ
อันนี้กำลังเตรียม
น้องเสื้อลาย
ตำมะฮุ่ง
ขอบใจด้วยน้องเสื้อลายไปแล้ว
เอลิ เซฟ
สาวบุญ
เซฟมะลิทุกคน
เหมือนเดิม
เซฟเอลิคือเก่าทุกคนบ่ไปใส่กับค่าเซฟบ่ได้
ชอบชอบสาวสาวๆ
นี
ขอบใจ่เด้อ
นะคะ
มีแต่ผู้สาวงามงาม
เดี๋ยวทาเบิ่งติดตามเบิ่งตอนเฮาเฮ็ดแล้วเนาะนี่
ขอบใจ ขอบใจ อุ้ย คนเบิ่งฮอดหก หกสิบแปดคน คือมีแต่คนงามๆแท้โอ้ ขอบใจเด้อผู้ดีสาวเสื้อขาวงาม
ยังมี ขอบใจ
ไก่ทุกคนเด้ออ่านอยู่นี่
นี่นะคะทุกคน
สักหน่อยโพด
อันนี้เสียออกมาคุบทางนอกบ่ มันสิเพชรคือบ่เลย
อีกนิดเดียวเนาะ
เป็นตาบ่เพชร
โคตรพ่อมีแต่คนงามว่ะ เหมือนไผ่เด้ว่าสิไป ว่าสิพาไปกินมากกะท่าน น้องฟ้ายังไม่ ยังไม่ยืนให้พี่ดูเลย โอ้โหสาวลาวมีแต่คนสวยๆครับ สาวๆกินข้าว มื้อใดกันน้อ กินข้าว
เสือแดง
นี่ทุกคน
อยู่เมืองเละ
ไอริเฮ็ด
อยู่เมืองเลอเด้เออค่ะจะนะ
ไซส์นี่เดี๋ยวเดี๋ยวฝาโชว์ต่ำบักคุงก่อนนะคะ
ยกใส่กัน
นี
เฮ็ดเฮนะพอ่ดีเขาตีมื้อนี้นะ
นี่ ยังมายังมาเห็นหน้าพร้อมเห็นหน้าพร้อม
หอมซิมดูซิมดู
ทำไมก็เราเสื้อจัง
แซ่บปะ
มันก็สุดยอดยกฝีมือเอ้ยเละแล้วเนาะ
เผ็ดอยู่ปะ งอโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเดี๋ยวบัดนี้ นี่ทุกคน อันนี้แนวกินเฮาเนาะ
นี่ผู้สาวนี่ มีตำบักหุ่ง
อืม
ตำบักหุ่ง ป้าพี่เราเป็นตาแซ่บอะไร
อืม จิบข้าวเหรอ
คือมันใช่
นี่
ต้มมาไว้
อันนี้ทีม
เจ้าที่
มากินข้าวกันเด้อบัดนี้เด้อทุกคนเด้อ
งานเรานะทุกคน เอลิ
นี่เราผู้ผู้ ผู้กำกับ
ผู้กำกับบอดีนะ โอ้
ครับเหรอ
กำ
บ้าเจ็บหลาย
แม่ไปดูไหมนะ
นี่สาวสันใส
ลังเบื่อเบื่อ
น้ำตาลเชื่อไปเลย
เบื้องหลังนี่เด้อทุกคนอันนี้เบื้องหลัง
ลูกอันเก่า
เบื้องหลังตอนที่
ผู้สาวเอ็ดผู้ ผู้ชายจะเฮาขี่รถมาต้อง
เก็บแบบติดติดตรงเดียว
เอาบ่คะ ยังเห็น
บ่ได้ขับเลยเฮ็ด รถเพอยู่แล้วนะเฮ็ดลองติดเบิ่งเดี๋ยวบ่บ่เปิดกุญแจ
อีกกี้บ่เนี่ย
มันเป็นสกอย
บ่เปิดกุญแจแล้วเฮ็ดติดเบิ่ง
ผู้บ่อยผู้ขาผู้สกอย
อีกกี้มันเป็นสกอย เฮ้
ไปอีไปอีไปพุ่นไปพุ่น ไปอี พุ่น
เขาคิดว่ากวักเอาเขานะคะ
เสี่ยวจะบอก
ตอนนี้ฟ้ากะกำลังมาเบิ่งเบื้องหลังนะทุกคน
โอ้ย
มะลิสาวผู้ไท
ลองลองอันนั้น
ยนะคะแล้วก็อันนี้คือนางเอกของเรา
โอ้ภาพงามเลยผมว่า
<laughs> อีกี้มันเป็นสกอยนะคะหนึ่งวัน
เออลงติดมันเออ
บ่มีเห็นแบบซุกมาแล้วก็เดี๋ยวกันบ่ซุกมาแล้วก็จังซี่เบิ่งสิติดเบิ่งนะ
เออ บ่เอาเอาตัวนี้เลยก็ได้มันจึงอืม
แล้วก็ คุณนึงตีแล้วก็บ่ได้เอามาเป็น
เออเมื่อ
เอาเอาอีเอาอี
การแสดง เอินอายได้ เอาเลยเลยซะ
ได้ได้ได้
เบิ่งคอยเบิ่งเฮ้ย
สาม action
เอาไม่ได้ถามมันก็ได้มาถาม
บอสไปโลดตัวนะ ตัวไปนั่งนั่งลงได้ก็ได้
นางรถเฮ็ด
โอ้โห
แล้วก็คนนี้ก็บับเหลียวมาไหนเดี๋ยวมันสิบ่ได้
สูนสูน เฮ็ดสูนจังเลยสั่งนี้แหละ
ละแหละ
บ่บ่ซิเลอร์แล้วก็เขารอจังคอยหันหน้ามา
อืม
แล้วก็เอ้ย
อืม
เอาแล้ว
เออมันเป็นน้ำโฮเทน
เออแล้วก็นั่งอลีบ่
ซิเลอร์
เออ
อืม
เด้อเก็บตัวเด้อ
นางเลยเว้ยเฮ็ดได้นี่ก็ได้บ่
เขา
อืมเอาแล้วแต่ท่านเออนั่งลงไปนั่งแห่งดี
บ่เห็นเฮาแต่ว่าก็
ไปแล้วก่อนไปแล้วจังนังตอนสิเลยแล้วก็นังลงแล้วก็เหลวเบื้องหน้ากัน
เอาเด้อ อืม เด้อหนึ
โอเค
นางลง่ยังเร็วบ่
ง
อืม
เด้อหนึ่งสองสาม
เออมันเป็นน้ำโฮเทน
ชิเลอร์
เออเอาเอาเอาตอนปิ้งเดียวได้ป่ะนี่ไหน
แต่ตรงตรงคือมาถ่ายฝั่งนี้จ้า
มุดดินแล้วจ้า
จะมุดดินดีแล้วเนี่ยนั่น
เห็นเพิ่มเห็นหุ่นนี้
แค่เด็กก็ดิดแกนอยู่เนาะ
เอาจึงหาหกวิก็ได้นะเอาไปโซโล่เอา
พระเอกเขินนางเอกนะซู
ไปสโลเอาเนาะ
เอา
เบิ่งตาไอ้ตาหวานๆก่อนนะ
โตก็เฮ็ดอันเฮ็ดแบบอะไรเด้อ
นี่ทุกคน
ติดแล้วคือมันติดแล้วได้ไหม เริ่มลุกแล้วก็เปิดกุญแจแล้วก็ติด
เป็น
อันนี้บรรยากาศอยู่นำอ่า เส้นทางกลางบ้านนะทุกคน
กกไม้งามขนาดเลย
เออเฮาสิไป
เห็นกูได้
<laughs>
แต่เอกอาบน้ำก่อนไปเห็นกูห้าม
นี่
เด็ดมาฝากดอก
ใช่ กงไม้นี่มาแต่เหินเอ้ยแหละอันนี้นะ
เออแม่นแหละ
ดอกไม้อันนี้แต่ก่อนมันมีอีพอปลูกเด้ โอ้ยนางเอก
บ่มัน
ไม่ได้สิเริ่มไม่นะ
ให้ทุกคน
อยู่หั่นแหละ
เออได้ดังตี
โอ้ยทุกคน เศร้าบ่พระเอกนะ
เสียงมันค่อยโพดเลย
เอาว่าไม่ก็ได้
โอ
เอาเอาใหม่เด้อ
้ย
เอาเบิ่งเช็คเบิ่งใหม่ด้วยจ้า
บางทีก็
โอ้ได้เลิก อะไรปะ
จาก โอเคทุกคน อ่า หลังจากที่เราถ่ายไปแล้วเนาะ แล้วก็ อ่า หลายแฮงฮอดตอนแบบนางเอกไห้ก็มีเนาะทุกคน และตอนนี้ก็เดี๋ยวมันค่ำแล้วเนาะทุกคน สำหรับมื้อนี้เราสิได้ อ่า จบการถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคน
มันแดงมันตีช่องด้วยนะ
เดี๋ยว อ่า อ่า ฝากทุกคนติดตามชมเบิ่งแหน่เด้อค่ะว่า อ่า เรื่องนี้มันสิเป็นมาแนวใดเนาะทุกคน สิมีฉากแบบดราม่าบ่เนาะ แล้วนางเอกสิแบบว่าลิ้น อ่าถึงบทได้บ่เนาะทุกคน
ไปดูไปเอก
เป็นได้เลยนางเอกเฮา นี่ตายังแดงอยู่
<laughs>
<laughs> เป็นเรื่องความรู้สึก
ตาตุ้ บ่คิดว่าตัวเองสิอันแบบ ให้ได้ง่ายปานนี้ <laughs> เพราะเอ้ยฟ้าเอาอะไรกันน้ำตาอะมันก็มาเลย
อืม นี่ แบบว่า ฟ้า ฟ้าเป็น เป็น เป็นคนบิวเนาะทุกคน เออ เอ้ย คือบิวเจ้าได้ อ๋อ <laughs> โอเคนะทุกคน เดี๋ยวฝากทุกคน อ่า ติดตามรับชมเบิ่ง อ่า หนังแหน่เด้อค่ะทุกคนว่า อ่า สิสนุก อ่า หรือว่าดราม่าส่ำเลอเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฟ้าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคน บ๊ายบาย